เฮ้ยพี่ชาย
ว่าไงน้องชาย
ตัวข้างบนนะพี่ เอาไอติมพี่ไปเว้ย
เฮียน่านะ
เออพี่
น้องไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวพี่จัดการที่โปเอง
เลยพี่ แรงๆนะพี่
ไอ้โปไอ้เฮีย ลุกขึ้นมามึงได้แค่นี้เหรอวะ ขึ้นมาดิลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาไอ้สัตว์ ได้แค่นี้เหรอ คุยอะไร
เป็นเหี้ยอะไร มึงเป็นเหี้ยอะไรวะ
มึงก็มาดิสัตว์มึงเข้ามาหนึ่งหนึ่งกับกูดิ
ทำไมสัตว์ เหี้ย มึงเป็นคุยมึงก็มา ว่าอะไรมึงจะเลิกทำตัวเหี้ยๆอย่างนี้ทีวะ
กูเฮียน้อยกว่ามึงแล้วกัน แล้วปืนพ่อกูอะที่มึงเอาไปจำนำแดกโซเวนเซ่นอะมึงเอาคืนมาเลยนะ
ยิงกูเลยดิวะถ้ามึงจะยิงกูด้วยเรื่องไอติมโง่ๆอย่างเงี้ย
มึงคิดว่ากูไม่กล้านะไอสัตว์
มึงยิงกูสิวะ
กูขอละโป
มึงยิงกูสิวะ
มึงอย่าท้า
ไอ้เพื่อนรัก
มึงอย่าท้ากูนะ
พี่ครับพี่ครับใจใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นมีอะไรค่อยคุยกันพี่
มึงสัวควรเลยวะ
เป็นคุยอะไรแว่น
ไม่พี่ถ้าเกิดพี่ทะเลาะกันเรื่องไอติมอ่ะเดี๋ยวผมเลี้ยงให้เลยก็ได้พี่
พูดจริงนะ
พูดจริงครับ
ไปน้องชายพี่
น้องชายพี่
อ่ะ พวกพี่ ผมแบ่งให้ พวกพี่จะได้ไม่ทะเลาะกัน
วันที่ฉันหมดแรงให้หายใจ ในคืนที่ไร้ พระจันทร์ ภาพในฝันคือฉันที่เดียวดายฉันตายก็ไร้ ราคา ดวงตะวันโบกมือลาฟ้าไป หลายคนคงมีใครในความฝัน แต่มองเข้ามาในชีวิตของฉันแต่ละวัน ไม่มีสิทธิ์ที่จะ
น้องชายพี่
ว่าไงน้องชายพี่
กินไอติมอร่อยเลยนะ
อร่อยปะไอติมพวกกูอ่ะ อร่อยพี่
จะร้อง
Yeah ชีวิตต้องดิ้นรนมันท้องฟ้ามันเล่นกลหากกูมีเวทมนต์กูก็อยากหลุดพ้นจากวังวนวัฏจักรคนจนมากับภาระอันหนักอึ้งต้องเป็นปฏิปักษ์กับตัวตนจนต้องทนกันหนักขึ้นแล้วใครจะรู้กูอยากร้องไห้กูเจ็บเจียนตายแต่ว่ามันไม่ง่าย